อย่าเพิ่งกดออกนะคะ กดเข้ามาก็ต้องดูให้จบสิคะพี่ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามช่องน้องแว่นด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งหน้าเพื่อรับแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาพบกับน้องแว่นอีกแล้วนะคะ โอเคค่ะ ซึ่งน้องแว่นก็พาทุกคนมาเล่นสล็อตโรม่าอีกแล้วนะคะโอ้โหห่างหายกันไปนานเลยค่ะ ทุกคนเพิ่งว่างเลยนะคะเรามาในทุนแค่ 1,200 บาทเองนะคะ มาดูกันนะคะว่าวันนี้นะคะ น้องแว่นจะพาทุกคน แตกหรือเปล่านะคะ เรามาลุ้นกันเลยว่าจะเข้า free spin หรือเปล่าไม่เข้านะคะตอนนี้นะคะ น้องแว่นเล่น bet ที่ 45 บาทนะคะ ยังไม่กด auto mode นะ เพราะว่าวันนี้กะจะลองเล่นดูนะคะ สำหรับใครที่ อยากเล่นแบบเหมือนน้องแว่นนะคะ อย่าลืมเลยนะทุกคนกดสมัครอยู่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าใครสงสัยตรงไหนนะคะ คอมเมนต์พูดคุยกันได้แล้วก็สอบถามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแว่นมาทยอยตอบทุกคอมเมนต์เลยนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุน 1,200 เรายังไม่เสียนะคะ เรากำลังได้อยู่เลยนะ ตอนนี้นะคะน้องแว่นเล่นช่วงประมาณ 5 ทุ่มนะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะเขาบอกว่าทางเว็บกำลังแตกเลยนะ ยิ่งเล่นดึกยิ่งแตกนะคะ เพราะว่าสล็อตโรม่านี่คือบอกเลยว่าจะแตกช่วงดึกๆเลยนะคะ น้องแว่นบอกทุกคนนะคะสำหรับคนที่ติดตามน้องแว่นอยู่นะ สมัครวันนี้มีโปรดีๆมากมายเลยนะคะสำหรับสมาชิกใหม่นะ สมาชิกเก่าก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะว่า เกมเว็บเรานี่คือแบบ แตกหนักมากอยู่แล้วนะคะ ไปต่อเรื่อยๆเลยค่ะ ทุกคนคะ นิ่งอยู่เลยอะ โอ้โห360 บาทเลยนะคะ วันนี้กะว่าจะเอากำไรสักประมาณ 2,000 ก็พอนะคะทุกคน แสดงว่าน้องแว่นต้องเล่นได้ประมาณ 3,000 นะคะ 3,200 ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าทุนเรา 1,200 บาทนะคะ เป็นไงบ้างคะทุกคนช่วงนี้นะคะ น้องแว่นไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยสบายดีกันหรือเปล่าคะอย่าลืมพูดคุยกับน้องแว่นด้วยนะเหงามากเลยคิดถึงทุกคนเลยค่ะ อากาศหนาวแล้วนะคะ ก็ไปเที่ยวเพิ่งมานะคะ ก็เลยไม่มีเวลาได้ลงคลิปเลยนะคะ อย่าเพิ่งลืมน้องแว่นด้วยนะคะ ทุกคนอย่าลืมนะ กดติดตามนะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะสำหรับบางคนนะคะที่รอแจกเครดิตฟรีหรือว่าแจก เงินทุนนะคะ กดติดตามไว้นะคะ มีแจกแน่นอนนะคะทุกคน วันไหนที่เล่นแบบแตกเป็นหมื่นอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาแจกเลยนะคะ โอ้โห ทุกคนพูดเพลินเลยอ่ะ ตอนนี้เข้าโบนัสแล้วนะคะ เขาให้เราฟันสิงโตนะคะ เลือกอันแรกก็ได้เกาะกำบังเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราได้135 บาทเลยนะคะ ครั้งที่2ค่ะ เราจะเลือกดาบนะคะ โอ้โห หลบเก่งมาก ครั้งที่3มาจะเลือกดาบอีกอ๋อ ฟันโดน โอ้โห ทุกคนคะ ถ้าเกิดว่าเราฟันโดนเจ้าสิงโตนะคะ เราจะได้เงินนะคะ โอ้900เลยนะ เมื่อกี้ สุดยอดมากเลยค่ะ ครั้ง โอ้โห ได้เกาะกำบัง แล้วก็ มันจะลดลงนะ ทุกคนเห็นคำว่าคูณ1คูณ2คูณ3นี่ไหม ถ้าเกิดว่าเราได้เกาะกำบังมันจะลดลงนะ เขาให้โอกาสเราเล่นแค่3ครั้งอ่ะ โอ้โห ทุกคน เฮ้ย เราได้กำไรแบบเยอะ อ้าว เฮ้ย อะไรอ่ะ ได้ 2,070 บาทก็ยังดีนะคะ อ่ะ ความโลภเกิดขึ้นมาอีกแล้วทุกคน พอได้กำไรแล้วเราไม่ยอมหยุด <laughs> อย่าทำตามนะคะ ถ้าเกิดว่า คุณพี่เล่นแล้วได้กำไรแล้วนะ แนะนำนะคะ ให้กดออกไปถอนตังเลยนะ แต่ว่า น้องแว่นโลภไง อยากได้อีกนะคะ อ่ะ อีกสักพันก็ยังดีนะคะทุกคน อ่ะ เล่นต่อไปเลยจ้ากำไรแบบเน้นๆเลยนะคะ อ่ะ <laughs> นิ่งอีกทุกคน หรือว่าเขาอยากให้เราพอแค่นี้ อ่ะ มาแล้ว วันนี้นะคิดถึงทุกคนกะว่าจะมาเล่นให้ดูแบบนานๆเลยอ่ะ อ๋อฮะ บรรยากาศรอบข้างค่อนข้างที่จะเงียบนะคะทุกคน เพราะว่า เล่นในห้องนะคะ ก็ เสียงเงียบนิดนึงนะ เพราะว่าดึกแล้วนะคะ กรี๊ดดังก็ไม่ได้นะคะทุกคน <laughs> กลัวแม่ดุนะคะ โอ้โห ทุนแค่ 1,200 บาท อ่ะ เล่นได้ 3,000 อ่ะทุกคนคิดดู หาเงินแบบง่ายๆอ่ะ แค่เล่นเกมแบบสนุกๆค่ะ สำหรับใครที่กำลังตัดสินใจนะคะ บอกได้เลยนะคะว่าสมัครฟรีนะคะ อ่ะ ขี้เกียจกดแล้วทุกคนกดเป็นออโต้นะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเล่นแต่ว่าแบบยังไม่มั่นใจสมัครไว้ก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่า สมัครฟรีนะคะ ทุกคนไม่มีค่าบริการใดๆทั้งสิ้นเลยนะคะ สมัครฟรีค่ะ ย้ำนะคะว่าสมัครฟรี ทุกคนลองกดสมัครเข้าไปด้านลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ พอสมัครแล้วก็เข้าไปดูหน้าเว็บเข้าไปดูเกมอะไรก่อนก็ได้ โอ้โห ตั้งแต่เล่นมานะบอกได้เลยนะคะว่าเว็บนี้แบบแตกดีมากเลยนะ จากที่เล่นมาแบบหลายๆหลายๆค่ายอะ สุดยอดเลยอะ ตอนนี้อยากเข้า free spin อะ เรามาลุ้นกันว่าเราจะได้ free spin หรือเปล่านะคะ เอาไม่ได้เฉย เอาเรากำลังได้กำไรอยู่ที่ 2,000 เลยตอนนี้ เราจะกดออกเลยดีไหม หรือว่าเราจะ ใจสู้ต่อ <laughs> ทุกคนอย่าทำตามนะคะ เอาจริงๆ ถ้าได้แล้วกดออกเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมที่จะคอมเมนต์พูดคุยกันนะ เพราะว่าเราไม่ได้เจอกันนานมาก คิดถึงกันหรือเปล่า สำหรับ FC น้องแว่นนะคะ อย่าลืมเลยนะ คอมเมนต์พูดคุยกันด้วย อย่าหายไปเลยนะคะ แล้วก็สำหรับคนที่ดูใหม่นะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ มี เครดิตมาแจกฟรีแน่นอนค่ะ แล้วก็ถ้าเกิดช่วงนี้นะคะ แบบใครรับปั่นอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าวันไหนแบบว่างๆอย่างเงี้ย เดี๋ยวมารับปั่นนะคะทุกคน แต่ว่าอย่าลืมกดลิงก์สมัครอยู่ด้านล่างนี้ก่อนนะคะ เขายังนิ่งอยู่เลยอ่ะ อย่างนี้ซอย อ่ะ มาลุ้นๆกันนะคะทุกคน โอ้โห อีกครั้งเดียว อีกครั้งเดียวขอ free spin ไม่ให้เราอีกอ่ะ ไปต่อรัวๆเลยจ้า โอ้โห แต่เกือบเต็มหน้าได้630 บาทอะทุกคน โอ้โห630 บาทมันไม่ใช่น้อยๆเลยอะ660 บาทแล้วจ้า โอ้โห big win เลยนะคะ big win 660 บาทนะคะทุกคน โอ้โห ฉันอยากจะร้องกรี๊ดเลย เอ้า ทุกคน เข้าโบนัสอีกแล้วค่ะ โอ้โห วันไหนที่แบบ อยากเข้าแล้วไม่เข้า วันไหนที่ไม่อยากเข้าเล่นเฉยๆก็เข้านะคะทุกคน อ้าว ครั้งแรกได้ดาบเลยจ้า โอ้โห กดฟันเข้าอ่ะ เฮ้ย 900 มา เอ้า วันนี้นะคะ เรามีโอกาสที่จะได้กำไร 3,000 เน้นๆเลยหรือเปล่า เรามาลุ้นกัน ได้ก่อนกำลังไม่เป็นไร เพราะว่า 900 ฉันได้ไปก่อนหน้านี้แหละจ้า มาจ้ะ มาจ้ะ อีกครั้งเดียวขอดาบนะจ๊ะ อีกครั้งเดียวขอดาบเลือกอันไหนดี ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ได้ตังค์ โอ้โห ทุกคนคะ อ่ะ ได้ 1,170 บาท บวกกันกับของเดิม เราได้เท่าไหร่ 4,800 เลยจ้า อย่าลืมนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะอย่าลืมเลยค่ะ กดกระดิ่งด้านข้างนี้ด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้นะคะ น้องแว่นขอตัวลาไปก่อนนะคะ เพราะว่าได้ 4,800 บาทจ้ากำไรแบบปัวๆเลย ไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ น้องแว่นดีใจมากเลย แต่อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามนะ